สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับแล้วก็รับฟังเครื่องมือบางชิ้น ที่ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยหลังจากที่ได้ชมคลิปของครูแล้วเนี่ยมันได้ไปจุดประกายไฟในตัวของท่านเนี่ยที่ท่านเนี่ยอยากจะบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดของท่านเนี่ยด้วยตัวของท่านเองนะครับ เพราะว่ามีหลายคลิปที่พอครูลงไปในช่อง YouTube เนี่ย แล้วก็จะมีผู้ชมบางท่านมาถามว่าเครื่องมือตัวนี้มันไซส์อะไรยังไงซึ่งครูก็ไม่ได้ตอบนะครับก็วันนี้หลังจากไปจดทะเบียนรถใหม่ให้คุณศักดิ์เสร็จก็ว่างๆก็เดี๋ยวมาทำคลิปเพื่อให้ความรู้ ทีนี้ก่อนจะเข้าไปที่เรื่องของความรู้เนี่ยนะครับ ครูก็เคยบอกอยู่เสมอว่าเวลาครูทำคลิปเนี่ย จุดประสงค์หลักลำดับแรกเลยคือครูทำเพื่อลูกศิษย์เพื่อคนที่เขาไม่ได้มีความรู้พื้นฐาน นะว่ารถคันนี้มันมีปัญหามาอย่างไรมันแก้ยังไงเวลาทำคือครูจะอธิบายซึ่งหลายๆคนก็คอมเมนต์ด้วยของคนที่เรียกว่าบัณฑิตคนที่มีสติปัญญามีความรู้ว่าครูอธิบายได้ละเอียดดีมากเลยเข้าใจได้สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้งานได้ แต่ก็จะมีบางคนนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าพูดเยอะเกินพูดมากไปบ่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับครูจะถามท่านว่า ครูเนี่ยไปบ่นบนหัวกระบาลท่านหรือไงครับ นะ ผมทำคลิปเพื่อคนที่เขาไม่รู้คุณรู้อยู่แล้วคุณก็เลื่อนผ่านไป คุณไม่ถูกใจคุณก็ทำไมครับคุณก็เลื่อนผ่านไป เพราะผมก็ไม่ได้ไปยืนบ่นที่หน้าบ้านแล้วไม่ได้บังคับให้ท่านมาฟัง แต่ถ้าเกิดท่านเข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์แบบเนี้ยคือครูก็ขออนุญาตว่าผมทำให้คนที่เขาไม่รู้ให้เขาเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งแล้วคุณเข้ามาเห่าในช่องผมทำไม นะครับ นั้นครูขออนุญาตนะใช้คำพูดไม่สุภาพกับไอ้คนแบบเนี้ยพักเนี้ยเห็นมาเกือบทุกอาทิตย์เลย นะฮะ อยากจะเห่าอยากจะหอนไปที่อื่นครับไม่ถูกใจคือเลื่อนผ่านแค่นั้นเอง นะฮะ นั้นขอบอกฝากไปถึงไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ด้วยนะครับ คือคุณอยากจะได้เกียรติจากคนอื่นนะคุณก็ควรจะให้เกียรติคนอื่นเขาด้วยเพราะครูก็ไม่เคยไปยุ่งไปวุ่นวายกับคุณ มีแต่คุณนะเข้ามาวุ่นวายกับครู อ่าโอเคนะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ในการ service ชุดคลัตช์ของรถ Honda นะ Honda เนี่ยจะใช้น็อต ที่มันเป็นบล็อกสี่ สี่ สี่แฉก นะครับแล้วเวลาเราจะใช้เครื่องมือถอดเนี่ยเราจะต้องใช้ลูกบล็อกอย่างนี้ อันนี้เราเรียกกันอยู่คืออะไรนะบล็อกสี่ขากับบล็อกสี่เขี้ยว เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไอ้เครื่องมือเหล่านี้มันจะมีใช้อยู่เฉพาะในศูนย์บริการ นะ ทีนี้พอรถ Honda เนี่ยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเนี่ย เครื่องมือเหล่านี้สมัยก่อนฟังให้ดีก่อนนะมันไม่ได้มีขายช่างก็จะต้องทำไมครับไปเอาลูกบล็อกแล้วก็มาทำไมครับมาเลื่อยมาผ่ามาตัดเอง ไปเอาแกนโช้คมา ดี ไอ วาย มาดัดแปลงเองเอาลูกบล็อกมาเจียมาแต่งทำกันเองขึ้นมา จากนั้นเมื่อความนิยมในรถ Honda เยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็มีร้านที่เขาทำเครื่องมือมาขายเขาก็จะทำขายเป็นลูกเป็นเบอร์นั้นเบอร์โน้นเบอร์นี้ไป แต่ตั้งแต่มีแอป นะแอปซื้อขายออนไลน์นะครับก็ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็มีสินค้าจากจีนมีโรงงานจีนมาตั้งสร้างขายเครื่องมืออะไรพวกนี้ ก็เลยมีเครื่องมือเนี่ยทำขายมาเป็นชุดแบบสำเร็จรูป ซึ่งเดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายไปแบบนี้นะครับ นะฮะ เพราะว่าในบางรุ่นของ Honda เนี่ย มันก็จะต้องใช้บล็อกถึงสองเบอร์ นะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยที่เขาขายเนี่ยคือมันเป็นขายมาเป็นกล่องอย่างนี้มันก็ดีนะครับมันไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงห้าร้อยมีทอนก็แล้วกันส่วนจะทอนบาทหนึ่งก็เท่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะในช่วงอะไรนะวันที่สี่เดือนสี่วันที่ห้าเดือนห้าโปรโมชั่นอาจจะเหลือเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทก็ว่ากันไป อ่ะนะครับ ของที่ต้องใช้กับรถ Honda มีเบอร์อะไรบ้างอ่ะนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาต บอกนะครับตัวตัวเล็กสุดเลยตัวล่างสุดเนี่ยนะครับ เป็นบล็อกสี่ขาหรือบล็อกเขี้ยวเบอร์สิบแปดมิล นะจะได้จบกันวันนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านมาถามว่าครูครับเวฟใช้อะไรยังไงคือครูก็ไม่ไปนั่งจำขนาดนั้นนะครับเพราะครูมีชุดนี้อยู่เวลาครูถอดคือครูก็หยิบไปทั้งชุด นะฮะ เท่านั้นเองนะฮะครูไม่มานั่งจำขนาดนี้หรอกนะครับ ตัวเล็กสุดเลยบล็อกสี่ขาบล็อกเขี้ยวสิบแปดมิล ตัวกลางเป็นบล็อกสี่ขาบล็อกเขี้ยวยี่สิบมิล แล้วตัวใหญ่สุดเลยนะครับเป็นบล็อกเขี้ยวบล็อกสี่ขายี่สิบสองมิล สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับซื้อมานี่คืออยู่ในกล่องเบ็ดเสร็จอย่างนี้นะครับ อ่าสามร้อยมีทอนกันแล้วกันไปดูเอาในแอปเพราะว่าครูไม่ได้ขายเครื่องมือนะครับนะแค่กินเงินเดือนหลวงก็พอแล้วครับนะเดี๋ยวขายเครื่องมือด้วยเดี๋ยวรวยเดี๋ยวทำตัวไม่ถูก นะ โอเคนะจบไปหนึ่งเรื่อง อ่า เครื่องมือลูกบล็อกที่ใช้ถอดชุดคลัตช์ของรถ Honda อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็มีอีกหนึ่งคำถาม ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยครูอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาทำคลิปไปแล้วเนี่ยมีคนที่สนใจจะดูแลรถตัวเองเนี่ยแล้วติดขัดอย่างไรมีคอมเมนต์มาถามเนี่ยคือครูก็ดีใจนะ อย่างน้อยเราเราเราทำคลิปเราให้ความรู้ไปเนี่ยยังมีคนกระตือรือร้นอยากจะดูแลรถตัวเอง นะถือว่าการเป็นครูสอนแล้วคนเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง อ่ะ ล่าสุดเลยที่ถามก็คืออยากจะทำไมครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเวฟร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ถามครูว่าใช้โซ่เบอร์อะไรกี่ข้อใช้ตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟอย่างไร <coughs> เวลาครูจะซื้อพวกโซ่ราวลิ้นอะไรพวกเนี้ย ครูจะจดใส่สมุด นะถ้าครูสะดวกคือครูไปเองเมื่อก่อนหลังๆก็ให้พี่ปุ้ยไป คือครูจะเขียนว่าโซ่ราวลิ้นเวฟร้อยยี่สิบห้า ทีนี้รุ่นไหนล่ะก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปให้เขาดูนะครับ แล้วเขาก็จะจัดอะไหล่มาให้แต่ถ้าเกิดไปศูนย์บริการเนี่ยอย่างศูนย์บริการที่ลูกศิษย์ครูอยู่เนี่ย อ่าลูกศิษย์คนนี้เขาอยู่มาหลายปีจัดอะไหล่มาให้ครูเนี่ยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีความผิดพลาดอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกศิษย์จัดมาให้เนี่ย ถือว่าถูกต้องดีเยี่ยมมากเลย แต่ถ้าเกิดไปร้านอะไหล่เนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดบ้างสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นครูก็ไม่ได้มานั่งจำนะครับว่า รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช้โซ่เบอร์อะไรกี่ข้อ รหัส part อะไรอะไรถ้าในกรณีไม่รู้อย่างเงี้ยครูก็จะเข้าไปที่อะไรนะเว็บไซต์เว็บเพจของเขาเนี่ยเข้าไปดูในรายละเอียดข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้น บางทีก็ไลน์ติดต่อสื่อสารกับศูนย์บริการเขาก็จะส่งภาพสมุดอะไหล่มาให้ครูดู เพราะนั้นถ้ามาถามว่า เบอร์อะไรกี่ข้อรหัสอะไรนี่คือครูก็ไม่ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะจะมานั่งพิมพ์ตอบให้มันเยอะเอาเป็นว่า ถ้าท่านยังถอดตัวอย่างออกมาไม่ได้ ท่านก็ไปซื้อที่ร้านอะไหล่ท่านก็ถ่ายรูปรถถ่ายรูปชิ้นส่วนไปคุยกับร้านอะไหล่ตรงนั้นจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปที่ศูนย์บริการ นะครับอย่างศูนย์ที่ที่ลูกศิษย์ครูอยู่เนี่ยไว้ใจลูกศิษย์ได้เลยให้คำแนะนำได้ด้วยว่าอาอาจารย์ครับ อะไหล่ตัวเนี้ยใช้แทนกันได้ตัวนี้ถูกกว่าเอาตัวนี้ไปใส่ให้ชาวบ้านให้ลูกค้าดีกว่าจะได้ save ตังค์เขาอย่างเงี้ยก็ให้คำแนะนำมาดีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ล้อแม่เหล็กเนี่ยมันจะเป็นล้อแม่เหล็กแบบคว่ำ เป็นล้อแม่เหล็กแบบคว่ำก็หมายความว่าไอตัวขดลวดเนี่ย มันจะอยู่ทางด้านในของล้อแม่เหล็กอย่างนี้ อย่างนี้นะนะครับเพราะนั้นเวลาเราจะดูดล้อแม่เหล็กออกเนี่ยถ้าเราพูดถึงเกลียวเนี่ย ถ้ามันเป็นที่ตัวอะไหล่ตัวเนี้ยคือครูจะเรียกว่าเกลียวใน นะเกลียวในของล้อแม่เหล็ก ส่วนตัวเครื่องมือเนี่ย มันคือเกลียวนอก ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับตัวดูดล้อแม่เหล็กครูใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่นะครูไม่ได้บอกว่าทั้งหมด เครื่องมือที่ดูดเป็นเกลียวนอกเนี่ยมันจะมีเกลียวมาตรฐานอยู่เกลียวเดียว เวลาใช้งาน ขออนุญาตนะเสียเวลานิดนึง เวลาใช้งานนะครับเราก็เอาเครื่องมือตัวเนี้ยหมุน แล้วเวลาหมุนเข้าเนี่ยมันไม่ได้หมุนเข้าเหมือนน็อตหรือสกรูปกตินะครับน็อตสกรูปกติเข้าคือทำไมครับหมุนขวาหมุนตามเข็ม แต่เครื่องมือตัวเนี้ยเวลาเราจะใช้งานมันเนี่ยคือมันหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายเข้า ครูขออนุญาตสาธิตให้ดูเนี่ยนะครับ เนี่ย หมุนซ้ายเข้า ล้อแม่เหล็กคว่ำ นะใช้เครื่องมือพูดถึงเกลียวที่ตัวเครื่องมือจะเป็นเกลียวนอกมันจะเป็นเกลียวละเอียด นะก็ใช้กันอย่างนี้มานานนะครับเครื่องมือหนึ่งตัวก็คือดูดได้หนึ่งอย่างแค่นั้นเองฟังให้ดีนะในสมัยก่อนเพราะเดี๋ยวมีคนฟังไม่ได้ศัพท์แล้วเดี๋ยวเข้ามาคอมเมนต์บอกฟังให้ดีก่อน มันจะเป็นเครื่องมืออย่างเงี้ยเกลียวนอกอย่างเงี้ยคือหนึ่งตัวก็ดูดได้หนึ่งอย่าง จากนั้นมันมีการพัฒนาครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วในการทำงาน จากล้อแม่เหล็กที่เป็นล้อแม่เหล็กแบบคว่ำ ขดลวดอยู่ข้างใน มันก็เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ครับ นะเป็นล้อแม่เหล็กแบบ หงาย อันนี้คือฝาครอบล้อแม่เหล็กมันจะมีตัวขดลวดหรือมัดไฟมัดข้าวต้มติดอยู่ แล้วล้อแม่เหล็กจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เวลาเราถอดฝานี้นะพอถอดฝานี้ออกปุ๊บเราจะเจอล้อแม่เหล็กหงายอยู่อย่างนี้ ถ้าประกบกันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ดีครับคือแค่เราเปิดฝานี้ออกไปเราก็ไป service ขดลวดอะไรได้ละ เราอยากจะเปลี่ยนอะไรละครับอยากจะเปลี่ยนขดลวดจุดระเบิดถ้ารุ่นนั้นมันเป็น เอ ซี นะครับคุณก็เปลี่ยนขดลวดจุดระเบิด ส่วนถ้ารุ่นนั้นไม่มีขดลวดจุดระเบิดแยกขายขายทั้งแพคืออีกประเด็นหนึ่งนะ อยากจะเปลี่ยนขดลวดจุดระเบิดก็เปลี่ยนไปอยากจะเปลี่ยนขดลวดไฟชาร์จอยากจะเปลี่ยนขดลวดไฟแสงสว่าง อยากจะเปลี่ยนตัว pulser coil ตัว ซี เค พี อะไรคือคุณก็ถอดเปลี่ยนไปโดยที่เราทำไมครับไม่ต้องไปยุ่งกับล้อแม่เหล็ก ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เราจะต้องถอดล้อแม่เหล็กเพื่อทำงานอย่างอื่นต่อ ไอตัวดูดเครื่องมือดูดล้อแม่เหล็กตัวเนี้ย มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยเกลียวเนี่ยมันเป็นเกลียวนอกใช่ป่ะครับเกลียวนอก เขาก็เลยมีคนทำเครื่องมือ เพื่อจะใช้ดูดล้อแม่เหล็กแบบหงายอย่างเงี้ยขึ้นมา ซึ่งในสมัยก่อนมันก็จะเป็นหนึ่งตัวใช้ได้หนึ่งอย่าง โดยทางด้านในของมันเนี่ย เดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับ นะครูยังให้เกียรติท่านผู้ชมนะเวลาครูทำต้องขออนุญาตก่อนนะเพื่อจะได้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ นะแต่ส่วนบางคนมาดูแล้วมันไม่ได้มีมารยาทกับครูนะครับนี่นะ เกลียวถ้าเราพูดถึงเครื่องมือนะอันนี้จะเป็นเกลียวในและเป็นเกลียวละเอียด อันนี้เกลียวนอกที่ตัวอะไหล่ตัวนี้ก็เป็นเกลียวละเอียดท่านก็จะต้องไปซื้อตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟเกลียวในละเอียดอย่างนี้มา เสร็จแล้วเวลาจะใช้งานท่านก็ทำไมครับหมุน ทีนี้พอมันเป็นเกลียวในเนี่ยมันหมุนขวาเหมือนเราขันน็อตขันสกรูเข้าตามปกติ นะครับ เนี่ยหมุนเข้าไปตามปกติ แต่เดี๋ยวเวลาท่านไปทำงานจริงเนี่ยเกิดเกลียวเกลียวที่ล้อแม่เหล็กของท่านมันไม่ดีท่านบอกว่าผมหมุนเข้าตามปกติมันเข้าไม่ได้มันเข้ายากอันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่งนะครับครูพูดถึง อ่าอะไหล่ของคุณกับเครื่องมือของคุณเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยหมุนขวาเข้าตามปกติ แล้วเราก็จะหมุนด้ามมันแล้วก็ดูดมันออกมา เคลียร์นะอ่ะ ทีนี้วันเวลามันผ่านไป <coughs> จากเมื่อก่อน หนึ่งตัวก็ใช้ได้หนึ่งงาน ฝั่งนี้หนึ่งตัวก็ใช้ได้หนึ่งงาน ก็ปรากฏว่าคนสร้างเครื่องมือนะเขาก็พัฒนาครับ นะเครื่องมือหนึ่งตัวจะใช้ได้สองงาน โดยแยกเป็นอย่างนี้นะครับท่านฟังให้ดีนะครับพี่ปูหยิบลูกบล็อกเบอร์สามเก้าสี่สิบเอ็ดให้หน่อย สองฝั่งเนี้ย เป็นเกลียวนอกเกลียวละเอียดเหมือนกัน ใช้ดูดล้อแม่เหล็กแบบคว่ำ อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเกลียวแม่ละเอียดนะนี่นะมันเหมือนกัน ส่วนทางด้านในเนี่ยมันจะแตกต่างกันแตกต่างกันอย่างไรคืออันเนี้ย เกลียวในเครื่องมือเนี่ยมันเป็นเกลียวละเอียด ส่วนอันเนี้ยเกลียวในเครื่องมือเนี่ยมันเป็นเกลียวหยาบเพราะว่าเพราะว่า ไอ้ล้อแม่เหล็กแบบหงายเนี่ยมันจะมีเกลียวละเอียดกับเกลียวหยาบ ถ้าในกรณีที่ครูยกตัวอย่างอย่างล้อแม่เหล็กอันเนี้ยเกลียวของเขาเนี่ยเป็นเกลียวละเอียด แล้วท่านไปซื้อตัวดูดล้อแม่เหล็กที่เกลียวในมันหยาบมามันก็เข้ากันไม่ได้ขันเข้าไปไม่ได้ ท่านฝืนขันเข้าไปไม่เกลียวอันใดอันหนึ่งหรือทั้งสองเกลียวนี่ก็ต้องทำไมครับชำรุดหรือเสียหาย ท่านก็จะต้องใช้ เกลียวในละเอียดถูกไหมมาขันเข้ากับเกลียวนอกของอะไหล่ตัวเนี้ยที่เป็นเกลียวละเอียดเหมือนกัน ก็เท่ากับว่าเครื่องมือตัวเนี้ยในหนึ่งตัวเนี้ยมันคืออะไรครับ two in one หนึ่งตัวใช้ดูดได้ทั้งล้อแม่เหล็กคว่ำและล้อแม่เหล็กหงาย โดยตัวเนี้ยใช้ดูดล้อแม่เหล็กหงายเกลียวละเอียด ตัวเนี้ยใช้ดูดล้อแม่เหล็กหงายเกลียวหยาบ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตามเพจตามร้านขายอะไหล่เขาก็มีขายตัวตั้งแต่ร้อยกว่าบาทขึ้นไป ถ้าดีๆหน่อยก็สี่ห้าร้อยหกร้อยอะไรก็ว่าไป นะ ท่านก็ไปดูเอาว่า ล้อแม่เหล็กของท่านเนี่ย ถ้ามันเป็นล้อแม่เหล็กแบบหงายเนี่ย ไอ้เกลียวตรงเนี้ยที่นิ้วครูชี้เนี่ยมันเป็นเกลียวละเอียดหรือเกลียวหยาบ นะ ถ้าถามครูว่ามันเป็นเกลียวกี่มิลจริงๆคือครูก็มีนะหวีวัดเกลียวแต่โหมันไม่จำเป็นจะต้องลงลึกขนาดนั้นหรอกนะครับท่านก็ถามเพจที่เขาขายอะไรก็ได้ของผมเป็นเกลียวหยาบครับเนี่ยเกลียวกี่มิลอะไรยังไงก็ว่าไป อันนี้คือตัวอย่าง นะถ้าท่านจะดูดล้อแม่เหล็กท่านก็ซื้อนี่หนึ่งตัว ดูดได้ทั้งอะไรครับล้อแม่เหล็กคว่ำล้อแม่เหล็กหงายหนึ่งตัว ล้อแม่เหล็กคว่ำล้อแม่เหล็กหงาย อันนี้ครูพูดถึงดูดล้อแม่เหล็กทั่วๆไปนะ ถ้าอย่างเป็นของเมตตองหนึ่งที่พี่ปุ้ยขับเนี่ยเครื่องมือมันก็จะตัวยาวกว่านี้ แต่เกลียวเนี่ยมันก็เป็นเกลียวละเอียดปกติเนี่ยแหละ ถ้าดูดล้อแม่เหล็กยามาฮ่าก็จะเป็นสามขาเป็นกลมๆอะไรก็ว่านไปครูพูดถึงแค่ตัวดูดล้อแม่เหล็กลักษณะอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นะ เคลียร์นะชัดเจนนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูต่อ สำหรับท่านที่จะทำไมครับจะตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์ว ท่านก็ไปหาระยะห่างวาล์วมา ในสมัยก่อนในคู่มือการใช้รถบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาจะบอกสเปคระยะห่างวาล์วไว้ให้ แต่หลังๆมาก็ไม่ได้บอกถ้าท่านอยากจะรู้ท่านก็ไปถามช่างที่ศูนย์บริการ หรือท่านก็ไปถามในเพจไปถามที่ช่างหรือครูอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่ท่านศรัทธาเขาอะไปถามเขาว่ารถของท่านเนี่ยระยะห่างวาล์วเท่าไหร่ นะอันนี้ครูพูดถึงเป็นแคมเดิมรถเดิมๆนะถ้าท่านเป็นแคมแต่งแคมสร้างก็อีกเรื่องหนึ่ง พอท่านได้ระยะห่างวาล์วมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่ท่านจะต้องมีก็คือตัวนี้นะครับ ฟิลเลอร์เกจ ทีเนี้ยบางตำราเนี่ยไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่า feeler gauge เขาเรียกว่า thickness gauge ก็คือเครื่องมือตัวเดียวกัน ก็เหมือนตัวอะไรล่ะครับ Pulser Coil Pick Up Coil ซี เค พี Sensor มันก็คือตัวเดียวกัน เพราะนั้นถ้าท่านจะตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์วท่านก็ต้องมี feeler gauge ครูครับ ผมไปดูคลิปใน YouTube มาเนี่ยเห็นพี่บังเอาแบงค์อะตั้งวาล์วเลยครับ คือครูก็บอกนะฮะว่าเครื่องยนต์กลไกเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์ มันต้องมีค่าตัวเลขถ้าถ้าทำอย่างนั้นคือครูก็ทำได้นะเอาแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันมาตั้งวาล์วเนี่ย ถามว่ามาทำโชว์อะแล้วไอ้คนที่เขามีความรู้อะเขาเขาจะศรัทธาคุณเหรอครับ นะฮะ ศรัทธาของใครครับของพี่โป่งหินเหล็กไฟใช่ไหมครับ คือจะทำอะไรอ่ะให้มันมีหลักวิศวกรรมศาสตร์บ้างไม่ใช่มาทำคลิปเพื่ออะไรนะยอดกดสับตะไคร้ยอดวิวอะไรแต่มันไม่ได้สาระอะไรขึ้นมานะฮะ ต้องใช้ feeler gauge ทีนี้บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ย มันก็จะต้องมีตัวปรับ ซึ่งไอ้ตรงตัวปรับเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมฮะไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยท่านจะเป็นเหมือนอย่างดอกเห็ดหรือจะเป็นแท่งตัวไออะไรก็ได้ ท่านก็ต้องมีตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ปรับใช้หมุน แต่ถ้าท่านบอกว่าผมไม่ซื้อหรอกผมจะใช้คีมปากทู่ๆคีมปากแหลมๆขยับแล้วล็อกคือถ้าท่านล็อกได้จับได้ท่านก็ทำไปครูก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน นะแล้วก็จะต้องมีประแจ ใช่ไหมประแจตรงนี้ใช้คลายน็อตล็อก เวลาท่านปรับระยะห่างได้ท่านก็จะล็อกท่านก็จะคลายก็ใช้ประแจ จะใช้เบอร์อะไรล่ะเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์อะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์วในรถที่มันมีกระเดื่องกดวาล์วนะครับไม่ใช่รุ่นที่ใช้แผ่นชิมนะนะ ฟิลเลอร์เกจ ตัวปรับตั้งจะเป็นดอกเห็ดจะเป็นตัวไอก็ได้แล้วก็อะไรครับประแจ แล้วก็สุดท้าย เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปอะ สมัยก่อนรถออโต้เริ่มฮิตใหม่ๆ นะเวลาครูสอนนักเรียนเนี่ย เราจะไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้พระ hammer ใช้สกัดอะไรพวกนี้นะครับ นะเราจะต้องทำไมครับไปซื้อลูกบล็อก นั้นสมัยก่อนเนี่ย ครูก็ใช้อะไรนะครับเงินวัสดุฝึกไปซื้อลูกบล็อกของขออนุญาตเอ่ยชื่อยี่ห้อของ King Tony ลูกหนึ่งเกือบห้าร้อยเบอร์สามสิบเก้า ได้ลูกเดียวนะครับปัดเป็นเลขกลมๆเหมือนกันลูกละห้าร้อยใช้ถอดอะไรครับ น็อตยึดพูลเลย์หลังหรือคลัตช์หลัง จากนั้นก็มีการพัฒนาจากเบอร์สามสิบเก้ามาเป็นเบอร์สี่สิบเอ็ดครูก็ต้องไปซื้ออีกลูกหนึ่งเบอร์สี่สิบเอ็ดแล้วก็วางไว้ตรงเนี้ยลูกเบลเลอร์เทอร์เลยสองลูก อยู่มาวันดีคืนดีครูก็อ่านภาษาจีนมาภาษาอะไรไม่ออกนะครับมันอ่านว่าอะไรครูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ มันก็จะเขียนว่าสามสิบเก้าขีดสี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับณวันนั้นคือครูซื้อสองลูกอ่ะปัดเป็นเลขกลมๆคือพันหนึ่ง แต่อยู่ดีๆของพี่จีนทำไมครับทำมาสองลูก วันที่สี่เดือนสี่เหลือเท่าไหร่ครับเก้าสิบเก้าบาท <laughs> แล้วก็ในปัจจุบันมันก็จะมีน็อตยึดพูลเลย์หลังหรือคลัตช์หลังเบอร์แล้วครูจำไม่ได้นะเบอร์สี่สิบหกหรือเปล่าครูไม่แน่ใจ นะครับอ่ะเห็นไหม ถ้าเกิดว่า <coughs> ท่านใดไม่ลงทุนอะไรเลย ท่านจะทำไมครับใช้ค้อนกับไขควงหรือสกัดตอกอันนั้นถ้าเกิดมันเป็นรถส่วนตัวของท่านมันก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรครับรถของท่านท่านจะทำลายแค่ไหนท่านก็ทำลายไป ก็ขอให้มันถอดได้ใส่เข้าไปได้เสร็จแล้วเวลาไปขี่ไปวิ่งใช้งานมันหลุดมันพังมาท่านก็โทษตัวท่านเองไป แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำงานให้มันดูดีมีมาตรฐานหน่อยก็คือควรจะมีลูกบล็อก พอมีลูกบล็อกเสร็จท่านจะใช้อะไรแล้วครับ อะไรนะบล็อกไฟฟ้าบล็อกไร้สายท่านจะแปลงสว่านมาใส่อะไรอ่ะ อ่ะข้อต่อสวมตรงเนี้ยข้อลดข้อเพิ่มอะไรก็อีกประเด็นหนึ่ง นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ นั้นสำหรับท่านที่คิดจะดูแล service รถของท่านเองเนี่ยนะครับคอมเมนต์มาถามครูเนี่ยถ้าเกิดครูสะดวกครูตอบให้ได้คือครูก็จะตอบให้ แต่ไม่ได้ขออะไรมากมายนะครับคือท่านชมแล้วเนี่ยคือครูก็ไม่สามารถทำคลิปให้ถูกใจคนทุกคนได้ นะถ้าท่านดูแล้วมันไม่ได้ถูกใจเลยคิดว่าครูพูดมากอธิบายเยอะรำคาญก็แค่ทำไมครับเลื่อนผ่าน มาคอมเมนต์บอกว่าพูดเยอะอะไรพวกเนี้ยคือครูก็พูดก่อนจะจบคิดว่าแล้วครูไปพูดอยู่บนหัวกระบาลท่านหรือไงครับ นะคนที่เขาอยากจะรู้ในรายละเอียดเขาก็มี นั้นถ้าเกิดคอมเมนต์มาแบบนี้ก็บอกนะก็คือเจอสวนกลับไปแค่นั้นเองครับนะโกงมาก็โกงกลับแค่นั้นเองนะครับให้เกียรติกันก็ให้เกียรติกลับไม่ได้ให้เกียรติผมเลยผมก็สวนคุณกลับไปแค่นั้นเอง นะก็ประมาณนี้นะสำหรับการใช้เครื่องมือในการดูแลรักษารถเบื้องต้น นะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบก็หวังว่าสงกรานต์นี้หลังจากสาดน้ำเสร็จรถท่านน้ำเข้าคาบูเข้าถังเข้าเครื่องอะไรเนี่ย ท่านก็จะได้เอาความรู้ที่ดูจาก YouTube ช่องครูไปเนี่ยไปใช้บำรุงดูแลรักษารถของท่านนะก็ขอให้สงกรานต์นี้สาดน้ำด้วยความสนุกสนานแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆกับท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ